โอ้อันนี้คือสะพานแดงโอ้สายไฟยังยุบยับเลย คนนี้ทำท่าจะเลี้ยวเหมือนไม่เลี้ยว
เออ
อันนี้เลี้ยวมาไม่ดูจังหวะอ่ะ โอ้หน้ามารถก็กำลังเลี้ยวอยู่
มองหลังไม่ได้ รถกระบะอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมเลี้ยวไป ไม่รู้ทำไม
จริงคลองรังสิตมันสวยเนี่ยฝั่งเนี้ยมันมี slope มี ดินนั่ง
มันต้องทำให้คนได้เข้าไปสัมผัสของมันว่ะ
เล่นนั่งพักผ่อน ถ้ามันถ้ามันมีปลูกหญ้าริมๆนี่มันสวยเลยเนี่ย อ๋ออ๋อแต่บางช่วงน้ำมันท่วมไง แต่ฝั่งนู้นมันทำเป็นคันไม่สวยแล้ว
บางคนไปสัมผัสน้ำไม่ได้ได้แค่มอง
อืม อืม
ได้แค่สัมผัสเลยเลย
แพให้อาหารปลาก็ปิดแล้วนะไม่ให้ลงนะ แปลกๆอืม
อันตรายมั้งมันน่าจะเสื่อมมันน่าจะโทรมแล้ว ไม่ซ่อม
ไอ้และไอ้บ้านที่มันสร้างอยู่ในน้ำมันสร้างกันได้ไงเนี่ยไอ้ไม่ที่ไม่แบบไม่ใช่ร้านอาหารที่แพนะเป็นบ้านเลย
เสาเข็มอย่างเดียวเลย เสาเข็มมันต้องถึงแล้วนะ
ปลูกกันเป็นชุมชนเลยอะ นี่คือสะพานฟ้า โอ้ดูป้ายตรงนี้ขนาดขนาดป้ายใหญ่นะ ใหญ่แล้วก็ทำเลน่าจะดีอันดับต้นๆเลยนะ
ไม่มีใคร
ยังไม่มีลูกค้าเลยยุคสมัยมันเปลี่ยนจริงๆเลยนะ
ไม่มี เออมันเปลี่ยนแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ
เผลอๆให้ฟรีก็ยังไม่มีคนขึ้นก็ยังไม่มีคนขึ้นป้ายนะเพราะว่าค่าภาษีป้ายมันแพงไงสมัยเนี้ย
มาก
มันไม่เริ่มไม่ตอบโจทย์แล้ว
แพงแล้วไม่ตรงกลุ่มลูกค้า
อืมลูกค้าอาจจะเห็นเยอะแต่ว่าไม่ใช่กลุ่ม
นี่
ไม่เกิดยอดซื้อขายอะ
ดูโปรโมท